สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปแนะนำการทำการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิดโปรแกรม Flash ขึ้นมาเลยครับ การเคลื่อนไหวนะครับจะได้ใช้อยู่มากพอสมควรเลยนะครับ ในการสร้างแอนิเมชันการเคลื่อนไหวผมจะยกตัวอย่างเช่นวงกลมหนึ่งวง ผมอยากให้วงกลมวงนี้เคลื่อนที่มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ คือมาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ผมจะทำยังไง ก็คือก็ให้ทุกคนนะครับ คลิกดับเบิลคลิกนะครับที่ตรงนี้ แล้วก็ เอฟ แปด กด เอฟ แปด นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวนี้เป็นลูกบอลก็ได้ แล้วก็กดโอเค พอโอเคเสร็จมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ มีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดตรงกลาง ตัวนี้ ทีนี้นะครับก็ให้เรามาเลือกตรงที่ ไทม์ไลน์ เลือกที่เฟรม ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่าคลิกตรงนี้ก่อนก็ได้ เลือกคำว่า insert keyframe ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ create classic tween คลิกไปครับ ก็จะมีเส้นลูกศรขีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้ลองคลิกที่ตรงจุดสุดท้ายสีดำแล้วก็ลากมาตรงที่เราต้องการนะครับ เราลอง Control Enter ดูก็ได้นะครับปึ๊บอ่าลูกบอลจะเคลื่อนที่แล้วนะครับ ทีนี้ให้มันขึ้นด้านบน ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวา insert keyframe แล้วก็มาคลิกขวา create classic tween ปึ๊บก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เหมือนเดิมเลย ก็ให้เรามาคลิกตรงที่จุดสุดท้าย แล้วก็เลื่อนไปตามใจชอบของเรา แล้วก็ในส่วนนี้นะครับสามารถที่จะปรับขยายในวัตถุตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือ ลดให้มันเป็นลูกเล็กๆ ลอง Control Enter ดูครับ สังเกตได้ว่าลูกบอลเราจะเล็กลงนะครับ นี้เราอยากให้มันขึ้นด้านบนก็เหมือนเดิมครับ Insert keyframe แล้วก็คลิกขวา Create Classic Tween คลิกที่จุดสุดท้าย แล้วก็ลากไปตามที่เราต้องการ แล้วก็เราจะปรับขนาดก็ได้ ก็กด Ctrl Enter ดู เราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการสร้างการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ได้หลายอย่างเลยนะครับในการทำแอนิเมชัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับไม่มากก็น้อย ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมคลิปจนจบ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ